นายชัยพลวิภาลุงเขยของน้องชมพู่นั้นเปิดเผยเรื่องที่เพจวัดด่านพระอินทร์มีการโพสต์ข้อความว่าถ้าเรามีใจที่เมตตาทุกๆปัญหาก็คือเด็กเล็กๆจิ๊บจิ๊บ หลังจากที่ลุงพลประกาศว่าไม่ใช่ลูกศิษย์ของพระอาจารย์พล ลุงพลระบุว่าการที่พูดอย่างนั้นเพราะตัวเองยืนยันว่า เป็นผู้มีความเคารพนับถือในพระพุทธศาสนาซึ่งทางพระอาจารย์พลก็ได้เข้ามายื่นให้ความช่วยเหลือ ในช่วงแรกตนเป็นชาวพุทธก็มีความนับถือพระสงฆ์ทุกรูปทั่วฟ้าเมืองไทย และยืนยันว่าไม่ได้ผลักพระอาจารย์พลออกหลังจากหมดผลประโยชน์ซึ่งถ้ามีโอกาสตนก็จะไปทอดผ้าป่าสามัคคีที่วัดด่านพระอินทร์ พระอาจารย์พลเจ้าอาวาสวัดด่านพระอินทร์เปิดเผยว่าจากกรณีภาพโพสต์ดังกล่าว เป็นกลุ่มแอดมินซึ่งเป็นญาติโยมที่อุปถัมภ์วัดได้มีการโพสต์แชร์เรื่องราวโดยครั้งหนึ่งเด็กที่ปรากฏอยู่ในภาพล้มป่วยแต่ได้น้ำมนต์และไม้เท้าของพระอาจารย์พล ทำให้อาการดีขึ้นจึงได้มีการฝากเด็กคนดังกล่าวให้เป็นลูกบุญธรรมของพระพล และด้วยเหตุการณ์ที่เด็กหายป่วย จึงได้โพสต์เรื่องราวลงเพจของวัด แต่ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องคดีน้องชมพู่หรือเกี่ยวข้องกับลุงพลแต่อย่างใด ขณะที่การให้สัมภาษณ์ของลุงพลต่อการเป็นลูกศิษย์ของพระพลซึ่งอ้างว่าไม่ได้เป็นลูกศิษย์เพียงแค่รู้จักกันเนื่องจาก พระพลเป็นผู้ที่มีความรู้ทางด้านพุทธศาสนา เป็นผู้ปฏิบัติธรรมจึงได้เคารพนับถือและเลื่อมใสศรัทธาในตัวของพระพลนั้นพระอาจารย์พลกล่าวว่าตนเองไม่รู้ว่าทำไมลุงพลถึงออกมาปฏิเสธหรือพูดทำนองดังกล่าวทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วตนเองก็ยกให้ลุงพลเป็นลูกศิษย์ แต่ในเมื่อลุงพลเลือกที่จะพูดแบบนั้นก็คงไม่ไปยุ่งเกี่ยว ต่างคนต่างอยู่จะดีกว่า เพราะมีลูกศิษย์ลูกหาเคยเตือนตัวเองหลายครั้ง ว่าห้ามเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับลุงพลแต่ด้วยตนเองนั้นอยากจะชี้แนะด้านทางธรรมให้กับลุงพลจึงได้เข้าไปข้องเกี่ยวแต่สุดท้ายไม่ได้แม้แต่ความเคารพในตัวพระพล ซึ่งตนเองนั้นก็ไม่คิดว่าลุงพลจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ โดยที่ผ่านมาตนเองนั้นช่วยเหลือในหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องการถ่ายมิวสิกวิดีโอล่าสุดของป้าแตนตนเองได้ออกค่าใช้จ่ายค่าเช่ารีสอร์ทให้กับกลุ่มยูทูบเบอร์ ลุงพลป้าแตนในระหว่างการถ่ายทำ อีกทั้งยังมีการช่วยเหลืออีกหลายเรื่อง หมดเงินไปกว่า หกถึงเจ็ด แสนบาทแล้ว ทำให้เงินในบัญชีของตนล่าสุดมีไม่ถึง เจ็ดพัน บาท ดังนั้นเมื่อทุ่มเทและให้ลุงพลมากขนาดนี้ แต่เจ้าตัวยังปฏิเสธในความเป็นพระอาจารย์หรือลูกศิษย์ ก็คงต้องต่างคนต่างอยู่ ไม่ขอยุ่งเกี่ยวกันจะดีกว่า สำหรับลุงพลและพระพล มีมิตรภาพที่ดีต่อกัน และเคยเจอกันบ่อยครั้งที่งานบุญต่างๆ ในภาคอีสาน ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ป่วยเพราะพญานาค แม่เฒ่ากกอกรวมตัวขอขมาผีฟ้า เชื่ออาเพศสร้างวังพญานาคทำชาวบ้านป่วย ตาย ทีมข่าวรายงานว่าผู้เฒ่าบ้านกกอก กกตูม จังหวัดมุกดาหารรวม แปด คน นำโดยนางเย็น ชาวบ้านกกตูม ซึ่งเป็นแม่เมือง นั่งอยู่กลางพิธี นำผู้เฒ่าแก่อีกเจ็ดคน ประกอบพิธีรำผีฟ้า ถวายผีฟ้า ผีป่า ผีบรรพบุรุษ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือ ยายกลม ปู่ฝ้าย ที่เพิ่งจะถูกผีป่าผีเขา เข้ามานั่งทับขา ทำให้เดินไม่ได้ เนื่องจากลูกหลานเชื่อว่ากระทำผิดในหมู่บ้าน มีการถมที่ถมดิน โดยไม่บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จึงทำให้ผีป่าเข้ามาทำร้ายผู้เฒ่าผู้แก่ประจำหมู่บ้าน วันนี้จึงเป็นพิธีขอขมา และรำแก้บนถวายหลังจากที่หายดี ยายกลมปู่ฝ้าย อายุ เจ็ดสิบหก ปี ผู้เฒ่าผู้แก่ประจำหมู่บ้านกกอกบอกว่า เกิดจากผีป่าผีเขาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกิดความไม่พอใจ หลังจากที่มีชาวบ้านบางคนไปถมที่โดยไม่บอกกล่าว จึงทำให้มาทำร้ายคนเฒ่าคนแก่ของหมู่บ้าน และ หลังจากที่หายดีแล้ว จะต้องมีการแก้บนโดยการรำผีฟ้าถวาย ที่ลานกลางหมู่บ้าน เพื่อขอขมาและขอบคุณที่ทำให้ยายหายเจ็บขา โดยตนนั้นนำดอกจำปา มาร้อย ด้วยก้านมะพร้าว ทำเป็นลักษณะบ่วงวงกลม และนำมาครอบเอาไว้ที่หัว นำหมอนมาวางสองใบ นำขันห้าขันแปด มาวางเอาไว้บนหมอน ฟ้อนรำถวายผีฟ้า ด้วยเสียงแคนเสียงกลอง เป็นการขอบคุณที่ทำให้ตนหายเจ็บขา และยังเป็นการขอขมาในสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควร หรือมีการล่วงเกินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่มองไม่เห็น อีกทั้งจะเป็นการแก้ที่มีการสร้างองค์พญานาคหรือมีการถมที่ทำให้ภูมิเจ้าที่ไม่พอใจ มีชาวบ้านเจ็บและล้มตาย อย่างน้อยก็เป็นการบรรเทาและแก้ปัญหาในมุมความเชื่อของชาวบ้าน ซึ่งไม่รู้ว่าจะแก้ไขได้มากน้อยแค่ไหน แต่ก็ต้องลองใช้ภูมิปัญญานี้ในการประกอบพิธี ตามความเชื่อดู ความคืบหน้าล่าสุด นายสุรชัย สุวรรณกิจ หรือบูมน้อยร้อยเอ็ด ยูทูบเบอร์ ช่องบูมน้อยร้อยเอ็ด อายุ ยี่สิบแปด ปี เปิดเผยว่า ตอนที่ตนเข้าไปทำเนื้อหาลงช่อง YouTube ของตัวเองพบว่ามีแบรนด์สินค้ากาแฟ เป็นตัวหลักที่ลุงพลเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ จากนั้นในช่วงระยะหลังมีแบรนด์สินค้าชาเข้ามาจ้างลุงพลให้เป็นพรีเซนเตอร์ แต่ยอดขายยังไม่ขยับ และมีเจ้าของแบรนด์เดินทางมาหาลุงพล ทำนองว่าตำหนิเกี่ยวกับยอดขายที่ไม่ขยับ ลุงพลจึงได้ประสานและขอความร่วมมือกลุ่มยูทูบเบอร์ให้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ แต่ตนยืนยันว่าไม่รู้ไม่เกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์ที่จะได้รับจากแบรนด์สินค้า หรือลุงพล แต่ทั้งนี้ตนรู้สึกไม่สบายใจต่อการกระทำดังกล่าวของลุงพล ที่ขอให้กลุ่มยูทูบเบอร์ช่วยกันประชาสัมพันธ์ หรือช่วยกันโปรโมทขายของ ทั้งที่ตัวของลุงพลเป็นคนรับเงินโดยตรงจากเจ้าของแบรนด์ แต่ในระยะหลังพอขายไม่ได้ จึงมาอ้อนวอนขอให้ช่วยเหลือ ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับกลุ่มยูทูบเบอร์ และไม่อยากให้มองว่ากลุ่มยูทูบเบอร์เป็นเครื่องมือของใคร ซึ่งหากต้องการให้ยูทูบเบอร์มีส่วนร่วม ก็ควรจะบอกตั้งแต่แรก ตั้งแต่เริ่มรับเงิน อย่างไรก็ตามส่วนตัวในฐานะคนที่เคยอยู่จุดตรงนั้น ขอฝากแสดงความเป็นห่วงใยอย่างเพื่อนๆ YouTube ด้วยกัน ว่ากลัวเพื่อนๆจะตกเป็นเครื่องมือเพราะการไปอยู่ตรงนั้นถูกใช้ทำอะไรหลายๆอย่าง และเมื่อรู้แบบนี้แล้วยังอยากจะเป็นเครื่องมือของเขาอยู่หรือไม่ ทีมข่าวได้เดินทางไปพูดคุยกับนางสาว สุภารดาหรือปิ๋มซีโฟ กล่าวว่าหลังจากเมื่อวานนี้ที่ตนเข้าไปเป็นพยานในประเด็นที่เคยร่วมเป็นพรีเซนเตอร์ ซึ่งตนเคยอ่านสรรพคุณของชาดังกล่าว ช่วยในการขับถ่ายทั่วไป พร้อมยืนยันตนบอกต่อสรรพคุณที่ตนนั้นทดลองและเห็นผลคือ เรื่องการล้างลำไส้และขับถ่ายดีขึ้นเท่านั้น ตนไม่ได้พูดอะไรมากกว่านี้ และไม่มีอะไรเกินจริง ตอนแรกตนไม่ทราบเรื่องว่า จะมีการแจ้งจับเรื่องสรรพคุณที่เกินจริง และต้องเข้าไปให้ปากคำ ซึ่งหลังจากข่าวออกไปเมื่อวาน บางคนไม่ได้ดูข่าวตั้งแต่ต้น เข้าใจผิดว่าตนไปแจ้งความจริงๆแล้วไม่ใช่ แค่ไปเป็นพยานเพียงเท่านั้น ส่วนที่ตนตอบรับไปเป็นพยานในคดีนี้ เพราะตนกับคุณอัจฉริยะนับถือกัน จากนั้นได้พูดคุยกับคุณอัจฉริยะเพื่อถามไถ่ด้วยตัวเอง ก็ตกใจจากเดิมคิดว่าจะมีการแถลงข่าวจับคนร้ายได้แล้วหรือไม่ แต่กลายเป็นเรื่องโฆษณาเกินจริง ตนจึงไปพบตำรวจ อย่างไรก็ตาม ตนยอมรับว่าตกใจเมื่อเห็นคลิปทราบว่าพรีเซนเตอร์อีกคนหนึ่ง ระบุว่าสรรพคุณชาดังกล่าวสามารถป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า รวมถึงโรคมะเร็งได้ สุดท้ายนี้ตนยืนยันว่าไม่อยากเป็นคู่กรณีกับใคร แต่ยืนยันว่ามาในฐานะพยานเท่านั้น และตอนนี้หลังจากที่ตนรับฟังตำรวจก็รู้สึกสบายใจมากขึ้น ว่าตนนั้นไม่อยู่ในส่วนที่พูดโฆษณาเกินจริง แค่เป็นพยานเพียงเท่านั้น แต่ตนไม่สบายใจเรื่องที่คนเข้าใจผิด และขอยืนยันอีกครั้ง ตน move on ในส่วนที่เคยบาดเจ็บ สะบักสะบอมกับที่ผ่านมาจากการเป็นพรีเซนเตอร์คู่กัน ไม่ต้องการเป็นประเด็นในสังคมกับใครอีก จากนี้ให้ทุกคนแยกประเด็นและเข้าใจตนด้วยว่า ตนอยู่ในส่วนของตน